สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ พระพุทธเจ้าบทที่ 22 จวบสิ้นพระชนม์ รอดได้ด้วยเด็กเลี้ยงแพะ พระสิทธัตถะทรงทรมานกายประมาณ 6 ปี เท่าที่ท่องเที่ยวไปตามที่ต่างๆ สุดท้ายพระองค์ก็ได้เวียนมาประทับอยู่ในดินแดนแคว้นมคธอีก ณ สถานที่อันเงียบสงัดใกล้ๆแม่น้ำ มีทางขึ้นลงได้สะดวก มีหมู่บ้านสำหรับภิกขาจารได้โดยง่าย พระสิทธัตถะได้ทรงถือเอาสถานที่ ซึ่งเรียกว่าตำบลอุรุเวลา เป็นที่อยู่ประจำของพระองค์ ที่จะทรงบำเพ็ญภาวนาตบะกรรมอื่นๆอย่างเคร่งครัด ในครั้งนั้นมีผู้เลื่อมใสในการกระทำอย่างเคร่งเครียดจำนวนหนึ่ง ที่ได้มาเฝ้าปรนนิบัติพระองค์จำนวน5คนด้วยกัน เรียกว่าคณะปัญจวัคคีย์ โดยเขาเหล่านี้เชื่อว่าผู้ที่บำเพ็ญภาวนาตบะกรรมอย่างแก่กล้าเช่นนี้ต้องไม่ใช่คนธรรมดา ต้องประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ตนประสงค์โดยแน่นอน ซึ่งจักได้สั่งสอนสิ่งซึ่งได้รู้นั้นแก่ผู้เป็นศิษย์ทั้งหลาย วันหนึ่งเมื่อพระสิทธัตถะประทับนั่งอยู่แต่ผู้เดียวใต้ต้นไม้แห่งหนึ่ง ร่างกายอ่อนเพลียเพราะการอดอาหารและการทรมาน นั่งบำเพ็ญภาวนานานเกินไป พระองค์ได้ล้มลงนอนสลบแน่นิ่งไม่ไหวติง ไม่สามารถจะฟื้นคืนชีวิตได้โดยลำพังพระองค์เอง แต่โชคดีที่มีเด็กเลี้ยงแพะบังเอิญมาพบพระองค์บรรทมสลบอยู่ และเดาเอาว่าพระองค์กำลังจะสิ้นชีวิตเพราะการอดอาหาร โดยที่คนทั้งหลายในถิ่นนั้นก็รู้กันอยู่ทั่วไปว่าพระอริยะเจ้าผู้นี้ได้เว้นจากอาหารมานานหลายวันแล้ว ดังนั้นเด็กเลี้ยงแพะคนนั้นได้วิ่งไปที่ฝูงแพะของตน นำแพะนมมาตัวหนึ่งมาสู่พระองค์ที่ล้มสลบอยู่ เขาได้รีดนมแพะให้ตกจากเต้านม โดยหยดลงให้ตรงพระโอษฐ์ของพระองค์ซึ่งเผยออยู่เล็กน้อย เพราะเขาไม่กล้าแตะต้องเนื้อตัวของผู้ที่ใครๆถือกันว่าเป็นพระอริยะเจ้า โดยเหตุที่เขาเป็นเพียงเด็กเลี้ยงแพะ